ค่ะวันนี้เราจะมา สอนกันในเรื่องของประโยคนะคะ เพื่อนักเรียนบางคนที่ไม่ได้เข้า เรียนทางไลน์จะได้สามารถ ทำตามทันเพื่อนนะคะเพราะเรามีแบบฝึกหัดใบงานเพิ่มเติมให้นักเรียนที่ให้นักเรียนทบทวนเรื่องการแต่งประโยคนะคะครูก็เลยจะทำคลิปนี้ให้นักเรียนเพื่อนักเรียนจะได้ดูตามและเข้าใจตามเพื่อนเพราะนักเรียนไม่สามารถเข้ามาออนไลน์พร้อมเพื่อนๆได้นะคะทีนี้นักเรียนเรามาดูกันต่อนะคะเรื่องประโยคอย่างที่ครูให้ใบงานไปแล้ววันนี้เราจะมาทบทวนให้ว่าประโยคนั้นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้นะคะ รอแป๊บนึง นะคะ เดี๋ยวนะคะ ครู ค่ะแป๊บนึง โอเค นี้เรามาดูกันนะคะในเรื่องของประโยคนะคะที่ครูก็ได้ทำให้นักเรียนว่าเผื่อนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนเมื่อสักครู่นะคะในรูปของประโยควันนี้เราก็ต้องมาดูทบทวนกันก่อนว่าประโยคคืออะไรนะคะเขาบอกว่า นักเรียนต้องทราบก่อนว่าการที่นักเรียนนำคำอย่างที่ครูบอกคำก็คือการที่นักเรียนเอาพยัญชนะมาผสมกับสระแล้วก็ตัวสะกดให้มาเป็นคำทีนี้เมื่อนักเรียนมีคำแล้วการที่นำคำสองคำมารวมกันนะคะขึ้นไปก็คือประโยคแต่ประโยคจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายนักเรียนก็ต้องนำมาผสมกันโดยที่นักเรียนถ้ามีความหมายนักเรียนต้องบอกว่าได้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ทีนี้นักเรียนจะมาสามารถแต่งพวกนี้ได้อย่างไรให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นักเรียนก็ต้อง ในรูปประโยคของนักเรียนก็ต้องประกอบไปด้วยประธานนะคะเราต้องมีประธานก่อนเลยประธานคืออะไรก็คือคนสัตว์สิ่งของคนก็เช่นตัวเราฉันเธอพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือสัตว์ก็เช่นหมูหมากาไก่นะคะหรือจะเป็นแมวอะไรก็ได้นะคะ มาสู่กริยากริยาก็คือการกระทำทำอะไร นะคะ เช่นฉันกิน นะคะฉันก็คือประธาน กริยาก็คือกินนะคะกรรมก็คือกินอะไรดีล่ะ กรรมก็แค่กินข้าวนะคะแต่บางครั้งการแต่งประโยคของเราอาจจะไม่ต้องมีกรรมก็ได้เช่นฉันกินพูดประโยคสั้นๆหรือฉันเดินฉันนั่งแต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนเช่นฉันเดินถ้ามีกรรมก็คือไปตลาดแต่ประโยคฉันเดินก็มีความหมายแล้วแต่ไม่ได้ บอกถึงกรรมเพราะบางประโยคอาจจะไม่มีกรรมก็ได้แต่ถ้าจะให้ประโยคสมบูรณ์ก็ควรจะมีกรรมเข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาลองมาดูซิวิธีการแต่งของเรา ก่อนง่ายๆนักเรียนต้องหาให้ได้อ่ะครูมีประโยคขึ้นมาให้นักเรียนนะคะเช่นนักเรียนดูตามนะคะมีคำว่าส้ม กิน พี่ชอบ สิ่งที่นักเรียนจะฝึกแต่งง่ายๆนักเรียนก็ต้องดูแลว่าไหนมันคือประธาน ถูกไหมคะดูซิว่าอันไหนมันคือคน มีสัตว์ไหมทุกคนก็ต้องบอกอ๋อเจอแล้วคนพี่ถูกไหมคะกิริยาล่ะคนอะไรดีถูกไหมคะเหลือคำว่าส้มกินชอบนะคะทีนี้เราก็ลองมาดูว่าไอ้ส้มกินชอบนักเรียนควรจะ เอาอันไหนต่อดีนะคะบางคนก็บอกอ๋อนั่นก็เป็น พี่ทำไมดีเอ่ยพี่อะไรคะชอบกินส้มถูกไหมคะในการเรียง ประโยคให้สมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวเรามากันอีกประโยคนึง ง่ายๆเนาะ เพราะว่านักเรียนจะได้สามารถไปทำใบงานต่อได้นะคะมาดูซิถ้าคุณมีคำว่าแตงโมแม่ซื้อ หาประธานก่อนประธานก็ต้องเป็นคนสัตว์ใช่ไหมคะเอ๊ะเอาอันไหนเอ่ยนักเรียนมองดูแล้วน่าจะเป็นตัวไหนคะก็น่าจะเป็นแม่ถูกไหมคะแม่ทำอะไรดีกิริยา เหลือแตงโมกับซื้อก็ต้องเป็นแม่ซื้อแตงโมถูกไหมคะอ่ะไปกันข้อต่อไปเลยทดลองนะคะ อ่ะมาถึงข้อต่อไปเช่นเล่นลูกบอลน้อง เล่นลูกบอลน้อง ถ้าบอกว่าให้ประธานเป็นคนสัตว์สิ่งของเอาลูกบอลขึ้นก่อน ได้ไหม กิริยาอะไรเล่นถ้าบอกลูกบอลเล่นน้องใช่ไหม มีความหมายไหม ถูกไหมคะมันน่าจะเป็นอะไรมันน่าจะเป็นน้องเล่นลูกบอล มีใครตอบเหมือนครูไหมคะ <laughs> มาดูกันต่อเนาะอ่ะต่อมาข้อต่อมาลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ต่อมามาดูต้นไม้ปลูกพ่อ ต้นไม้ปลูกพ่อ นักเรียนเรามาดูซิว่าอะไรคือประธาน อะไรคือประธานคะ ต้นไม้ ปลูกพ่อ เอาใครคะพ่อเนาะพ่อทำไมคะกิริยาคนทำอะไรปลูกต้นไม้ นักเรียน ตอบเหมือนครูไม่เอ่ยนะคะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆเพื่อเป็นการทบทวนให้ นักเรียนเรียนตามไปในเรื่องของประโยคในใบงานของวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูจะกลับมาทบทวนให้ใหม่อันนี้เป็นการทดลองคลิปเนาะกับการเรียนการสอนใหม่ๆที่วันนี้ ทางคณะครูก็ได้อบรมและทดลองกันเนาะลองมาดูซิว่าจะใช้ ทางไหนที่จะเหมาะสมแล้วก็ผ่านนะคะลองทดลองดูกันแล้วกันนะคะ งั้นวันนี้ครูขอจบการสอนเรื่องประโยคไว้เพียงเท่านี้ค่ะ